ในยุคที่ทั้งแผ่นดินสั่นสะเทือน ที่แม้แต่จักรพรรดิยังต้องหลบสายตาของทรราช ชายคนหนึ่งไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้เกิดในวังหลวง แต่กลับบุกเข้าเมืองหลวงลกเอี๋ยงที่ตั๋งโต๊ะเพิ่งเผาทิ้ง และค้นพบตราหยกจักรพรรดิท่ามกลางซากเถ้าถ่าน ใช่ คนธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ที่ต่อมาจะกลายเป็นต้นกำเนิดของราชวงศ์งอ ผู้ที่แม้ไม่ได้ครองบัลลังก์แต่กลับเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ทั้งสามก๊ก ชายคนนั้นไม่ใช่กษัตริย์ ไม่ใช่นักปราชญ์แต่คือผู้เริ่มต้นอาณาจักรทั้งจักรวาล และนามของเขาคือซุนเกี๋ยน เขาเกิดในปีคศ 155 ณ เมืองฝูชุน แคว้นงอกุนมิใช่เชื้อพระวงศ์แต่เป็นลูกสามัญชนธรรมดา ในยุคที่ราชวงศ์ฮั่นกำลังแตกร้าว เมื่ออายุเพียง 16 เขากับบิดาเดินทางโดยเรือกลับจากเมืองเฉียนถัง และพบกับโจรสลัดปล้นเรือ ในขณะที่ทุกคนตกใจกลัว ซุนเกี๋ยนกลับใช้ปัญญา สั่งให้โยนเสื้อผ้าเก่าๆลงน้ำ แกล้งทำเหมือนเป็นขุมทรัพย์ที่กำลังขนย้าย จากนั้นเขายกดาบขึ้น ตะโกนเสียงดังราวกับนำทัพใหญ่มากกำลังมา โจรสลัดหลงกลและหลบหนีโดยไม่มีการเสียเลือดแม้แต่หยดเดียว เหตุการณ์นั้นทำให้เขาเริ่มถูกจับตาและก้าวเข้าสู่เส้นทางทหาร อาวุธคู่ใจของเขากระบี่เหล็กดำที่เล่าลือว่าเคยประดับอยู่ในราชสำนัก ปีคศ 184 ราชวงศ์ฮั่นถูกเขย่าด้วยกบฏโพกผ้าเหลือง ซุนเกี๋ยนร่วมศึกนี้แสดงความกล้าหาญในศึกว่านเชิง ยึดเมืองคืนจากกบฏได้สำเร็จ และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองฉางชา คศ 189 ตั๋งโต๊ะยึดอำนาจในวังหลวง พันธมิตรขุนศึกรวมตัวต่อต้าน ซุนเกี๋ยนไม่ได้เป็นผู้นำ แต่คือแม่ทัพแนวหน้าตัวจริง เขาบุกด่านฮูโตและด่านกิสุยแบบไม่รอคำสั่ง เป็นทัพแรกที่ตีโต้ตั๋งโต๊ะอย่างจริงจัง แต่ชัยชนะกลับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา ผลงานของเขาเริ่มเด่นเกินหน้าใคร โดยเฉพาะอ้วนสุด เจ้านายที่ควบคุมเสบียงของเขา อ้วนสุดหวั่นไหวว่าซุนเกี๋ยนจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่เกินควบคุม จึงเริ่มตัดเสบียง ส่งช้าหรือไม่ส่งเลย ปล่อยให้กองทัพแนวหน้าค่อยๆหิวโหย แม้อยู่ห่างจากชัยชนะเพียงก้าวเดียว ซุนเกี๋ยนไม่ถอย แม้จะรู้ว่าโดนแทงข้างหลัง และในท่ามกลางเมืองลกเอี๋ยงที่ถูกเผาจนเป็นเถ้าถ่าน เขาค้นพบตราหยกแผ่นดิน ตราที่เปรียบเสมือนอำนาจสูงสุดของจักรพรรดิ ของที่ทั้งอ้วนเสี้ยงและอ้วนสุดต่างก็ปรารถนา เขานำตราหยกนั้นกลับไป และเก็บซ่อนไว้กับภรรยาที่ง่อกุ๋น การค้นพบตราหยกทำให้เขาเริ่มถูกสังเกตมากขึ้น ความสงสัย ความอิจฉา บีบให้ซุนเกี๋ยนอยู่ในฐานะที่ไร้พันธมิตร เขาต้องเดินเกมคนเดียว ต้องเลือกระหว่างรบต่อหรือยอมสยบ แต่เขาไม่เคยเลือกทางที่ง่าย ค.ศ. 191 เขายกทัพไปตะวันตกปะทะเล่าเปียว เจ้าเมืองเกงจิ๋ว กลางป่าเซียงหยาง เขาถูกขุนพลนามว่าลูเคียงล่อให้ติดกับ ถูกซุ่มยิงด้วยห่าธนู และสิ้นชีวิตในวัยเพียง 37 ปี ซุนเกี๋ยนอาจไม่ใช่ผู้วางแผนลึก ไม่ใช่ขงเบ้ง ไม่ใช่โจโฉ แต่คือคนที่กล้าก้าวก่อนในวันที่คนอื่นยังลังเล เขาเปรียบเสมือนไฟกองแรกที่จุดขึ้นก่อนพายุสงครามสามก๊กจะเริ่มเต็มรูปแบบ ข้อดีของเขาคือความกล้า รักพวกพ้อง ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน ข้อเสียคือหุนหัน ไวไฟ และไว้ใจพันธมิตรมากเกินไป หากเปรียบเทียบ เขาเหมือนโจโฉในความเด็ดขาด แต่คล้ายเล่าปี่ในอุดมการณ์เพื่อแผ่นดิน แม้ร่างของเขาจะล้มในสมรภูมิ แต่มรดกที่เขาทิ้งไว้คือรากฐานของราชวงศ์งอ ลูกชายของเขาซุนแซกและซุนกวน จะก่อร่างต่อจากจุดเริ่มต้นที่พ่อสร้างไว้ และกลายเป็นงอก๊กในอีกไม่กี่ปีต่อมา คำถามคือ เขาทำทั้งหมดนี้เพื่อแผ่นดิน หรือเพื่ออำนาจ เขาเชื่อในอุดมการณ์ หรือเพียงต้องการให้ชื่อตนจารึกในเงาประวัติศาสตร์ บางคำถามไม่มีคำตอบที่แน่ชัด และบางตำนานก็ถูกเล่าเฉพาะโดยเงา คุณล่ะ คิดอย่างไรกับชายที่ยืนอยู่แนวหน้า แต่ถูกลืมในแนวหลัง